คลิปนี้พามาชมดอกไม้อีกแล้วค่ะ ป่ะ ไปชมดอกกล้วยไม้ด้วยกันค่ะ กล้วยไม้จัดอยู่ในกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอยู่ในวงของกล้วยไม้สามารถแบ่งออกเอ่อจากลักษณะการเติบโตได้เป็นกล้วยไม้อากาศ คือกล้วยไม้ที่เกาะหรืออิงอาศัยอยู่บนต้นไม้อื่น โดยมีรากเกาะอยู่กับกิ่งไม้หรือว่าลำต้น แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ กล้วยไม้ดิน คือกล้วยไม้ที่ขึ้นอยู่ตามพื้นดินที่ปกคลุมด้วยอินทรีย์วัตถุ กล้วยไม้เป็นพืชที่มีส่วนต่างๆสมบูรณ์ คือมีทั้งรากต้นใบดอกแล้วก็ผล รากของกล้วยไม้ไม่มีรากแก้ว ลำต้นไม่มีแก่นไม้ ใบจัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีเส้นใบขนานกันตามความยาวของใบ นอกจากกล้วยไม้จะเป็นที่รู้จักในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็มักใช้เป็นของตกแต่งภายในบ้าน สำนักงาน แล้วก็สถานที่สาธารณะต่างๆ ในทางการแพทย์กล้วยไม้ยังมีประโยชน์หลายประการด้วยกัน โดยกล้วยไม้ได้ถูกนำมารักษาโรคเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ว่าการใช้กล้วยไม้ในทางการแพทย์ปัจจุบันได้ลดลงไปนะคะ เมื่อเนื่องจากไม่มีการทำวิจัยเพื่อหาประสิทธิภาพที่มากพอ แต่คร่าวๆกล้วยไม้ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาแผลในกระเพาะอาหาร โดยใบกล้วยไม้เนี่ยสามารถนำมาเป็นยาสำหรับอาอาการอาหารไม่ย่อย แล้วก็แผลในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็ยังสามารถแก้ปัญหาเรื่องของประจำเดือนในผู้หญิงได้นะคะ โดยนำดอกกล้วยไม้มาต้มกับน้ำตาลทรายแดงกรองแล้วก็ดื่มทุกวัน ในเรื่องของการช่วยลดน้ำหนักกล้วยไม้ก็มีประโยชน์ในในเรื่องของการช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ โดยเขาบอกว่าให้นำรากของกล้วยไม้มาต้มกับน้ำหนึ่งถ้วย จนกว่าน้ำจะเหลือครึ่งถ้วย ดื่มเป็นประจำจะสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ ในเรื่องของอาการท้องผูกเขาบอกว่ากล้วยไม้ก็ดอกกล้วยไม้นี่ก็สามารถช่วยได้ โดยนำกล้วยไม้อบแห้งเนี่ยมามาบดผสมกับน้ำผึ้ง ซึ่งถ้าใครสนใจในเรื่องของประโยชน์ของกล้วยไม้นี่ก็สามารถเข้าไป เอ่อ search หาดูได้นะคะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลยทีเดียว